เต็มพื้นเลยคันนี้ <laughs> แดงเผือก
ร่องแง
โอ้ยยางานนี้เอาเดินมาแล้วเดินหนีหนีหนี ยุ้ยเอาเอากระคู่นี้ได้ยุ้ยมันไปหากระคู่เล่น
นี่ไม่ยาย
อันนั้นห้างนั้นมีบ่ห้างใน
ยังจังบ่บอกบอกเขาไปทำไงก่อน
โอ้ยตายแล้วบัดนี้ แล้วมาคู่ใต้นี่แล้วก็ไม่แย่บัดนี้ <laughs> เอาแล้วบัดนี้ <laughs> แย่ไปเต้นระบำไป ดึงมาหลอดยางหัวมัน
ไหนเดี๋ยวนี้ เอาปล่อยไปมันขึ้นต้นม่วง
อันเนี้ย
เฮียนเฮียนเฮียนคนยังไง ไปดูวะ ไป หา
อากระบอกตุก
หมูหลุด
ไปทำร้านแล้ว